วัสดุรอบตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องของเล่นของใช้กันนะคะ น้องๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าของเล่นของใช้นั้นเป็นอย่างไร น้องๆทราบมาแล้วว่าของเล่นของใช้นั้นทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ และวัสดุที่นำมาทำเป็นของเล่นของใช้นั้น มีทั้งวัสดุที่เป็นธรรมชาติ และวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้ววัสดุที่ได้มาจากธรรมชาติมีอะไรบ้าง น้องๆจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย วัสดุที่ได้มาจากธรรมชาติได้แก่ ดิน หิน เหล็ก ไม้ และวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้แก่พลาสติก ยาง แก้ว กระดาษ ผ้า และของเล่นของใช้แต่ละชนิดทำมาจากอะไร เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ของเล่นหมายถึงสิ่งของใดๆที่สามารถนำมาใช้เล่นได้และทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าของเล่นนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ของเล่นสำหรับเด็กๆก็จะเป็นของเล่นที่ง่ายต่อการเล่นและมีความปลอดภัยในการเล่น สีสันสวยงาม เช่น หุ่นยนต์ ของเล่น ตุ๊กตา รถของเล่น จักรยานสำหรับเด็ก เป็นต้นครับ ของใช้หมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าของใช้นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร โต๊ะ เก้าอี้ ปากกา ดินสอ เครื่องเขียน หนังสือ หมอน จาน ชาม เป็นต้น ของเล่นของใช้ที่อยู่รอบๆตัวเรา เช่น ถ้วย ชาม ตุ๊กตา เป็นต้น เรียกว่า วัตถุ ส่วนวัสดุคือ สิ่งที่นำมาใช้ทำของเล่นและของใช้ต่างๆ เช่น ไม้ พลาสติก หนัง แก้ว โลหะ เป็นต้น เรามาดูกันนะครับ ว่าวัสดุแต่ละชนิดนั้นมีที่มาจากไหนบ้าง วัสดุแบ่งออกได้ตามแหล่งที่มาดังนี้ครับ หนึ่ง วัสดุที่ได้จากธรรมชาติ คือ วัสดุเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์นำไปแปรรูปหรือทำให้เหมาะแก่การใช้งานมากขึ้น เช่น ขนสัตว์ หนังสัตว์ ไม้ เส้นใยพืช โลหะ หิน ดิน ทราย และแร่ธาตุต่างๆ เป็นต้น สอง วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น คือ วัสดุที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มนุษย์ผลิตขึ้นมาเอง เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก หนังเทียม ใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ และโฟม เป็นต้นครับ วัสดุแต่ละชนิดนั้นเมื่อได้มาแล้วจะนำมาเข้ากระบวนการแปรรูปหรือทำให้เหมาะสมในการใช้งานมากขึ้นนั่นเองครับ เราจะมาดูวัตถุที่สร้างจากวัสดุแต่ละชนิดนะครับ วัตถุที่ทำมาจากวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ที่ทำมาจากไม้ เครื่องประดับที่ทำมาจากแร่ธาตุต่างๆที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และรองเท้าหนังที่ได้มาจากหนังสัตว์ เป็นต้นครับ วัตถุที่ทำมาจากวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น กล่องโฟมที่ใช้บรรจุอาหาร ทำมาจากโฟมที่ได้จากเม็ดพลาสติก ของเล่นต่างๆส่วนมากทำมาจากพลาสติก เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ทำมาจากผ้า ซึ่งได้มาจากใยสังเคราะห์ เป็นต้น โดยวัสดุที่ได้มาจากสถานที่ที่แตกต่างกัน จะมีสมบัติที่แตกต่างกัน เช่น ไม้จะมีความทนทาน แข็งแรง หนัก แก้วจะมีผิวเรียบ มีความแข็ง บาง ไม่คงทน แตกง่าย หนังจะมีผิวเรียบ น้ำหนักเบา ไม่ทนความร้อน ผ้ามีความอ่อนนุ่ม น้ำหนักเบา ไม่ทนความร้อน น้ำซึมผ่านได้ ยางมีความยืดหยุ่น ไม่ทนความร้อน โลหะจะแข็งแรงทนทาน มีน้ำหนักมาก นำความร้อนได้ดี พลาสติกจะมีผิวเรียบ คงทน ไม่แตกง่าย น้ำหนักเบา แต่ไม่ทนความร้อน เป็นต้นครับ โดยของเล่นของใช้บางอย่างก็ทำมาจากวัสดุเพียงชนิดเดียว เช่น ไม้บรรทัดอันแรกทำมาจากพลาสติก ทั้งอันถัดมาเป็นไม้บรรทัดเหล็กทำมาจากเหล็ก และอันสุดท้ายเป็นไม้บรรทัดที่ทำมาจากไม้ครับ ลูกบอลลูกซ้ายทำมาจากหนัง และลูกบอลลูกขวาทำมาจากพลาสติกครับ ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดหน้า และเสื้อผ้าทำมาจากผ้า เป็นต้น แต่ของเล่นของใช้บางอย่างก็ทำมาจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น รองเท้าผ้าใบ ตัวรองเท้าทำจากผ้า แต่ส่วนที่เป็นพื้นรองเท้าทำมาจากยางครับ ดินสอ ตัวดินสอที่เราจับด้านนอกทำมาจากไม้ และกระเป๋าที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ตัวกระเป๋าทำมาจากผ้าและโลหะ เป็นตัวซิปรูดครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
น้องๆรู้จักวัสดุกันไปแล้ว งั้นเรามาทำกิจกรรมกันดีกว่านะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า วัสดุหรรษา พี่จะมีภาพของเล่นของใช้ต่างๆมาให้น้องๆคลิกลาก ของเล่นของใช้ที่ทำมาจากวัสดุที่ได้จากธรรมชาติไปวางที่รูปต้นไม้ หรือได้วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นไปวางที่รูปคนได้เลยนะครับ เริ่มกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ สนุกหรือเปล่า ทำถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหม เก่งมากๆเลยครับ น้องๆรู้ไหมว่าของเล่นของใช้นอกจากจะให้ประโยชน์แล้วนั้น ยังให้โทษอีกด้วย ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธี เรามาดูตัวอย่างวิธีการเลือกใช้ของเล่นของใช้ให้เหมาะสมกันดีกว่าครับ จานชามที่น้องๆใช้อยู่มีทั้งที่ทำมาจากพลาสติก แก้วและกระเบื้องแต่ก็ใช้ประโยชน์ในการใส่อาหารได้ทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าน้องๆต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม คือจานชามที่ทำมาจากพลาสติกที่มีสีปนอยู่ในภาชนะไม่ควรนำมาใส่อาหารที่ร้อน เพราะว่าสีจะละลายปนเปื้อนออกมาเมื่อได้รับความร้อน ส่วนจานชามที่ทำจากแก้วและกระเบื้องจะแตกง่าย ควรใช้อย่างระมัดระวัง เพราะถ้าแตกแล้วอาจจะเกิดอันตรายกับน้องๆได้นะครับ ของเล่นของใช้แต่ละชนิดจะมีการใช้งานที่แตกต่างกัน น้องๆควรเลือกเล่นของเล่นที่เหมาะสมกับวัย และเลือกใช้ของใช้ที่เหมาะสมกับการใช้งานเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับน้องๆ และน้องๆคนเก่งของเราทุกคนเล่นของเล่นแล้วต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ